พอลองคิดดูดีๆคำพูดของศาสตราจารย์หลินมีเหตุผลมาก จากมุมจิตวิทยาตอนนี้เราเป็นเหยื่อที่คนที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้สนใจที่สุด เราดึงความสนใจจากพวกเขามาได้ตราบใดที่เขายังจัดการเราไม่ได้ คนอื่นก็ยังจะปลอดภัย ถึงหลายปีมานี้เราจะทำให้หลายคนขุ่นเคือง แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเล่นแรงขนาดนี้เลย ตัวการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้คือใครกันแน่ หมอฉิน มานี่สิครับ คุณปู่หลีมีอะไรเหรอคะ หมอฉิน ผมเป็นคนเขียนบทครับ ตลอด6 เดือนที่ผ่านมา คุณช่วยเหลือผม ดูแลผมมาตลอด ขอบคุณมากจริงๆครับ เมื่อต้นปีก่อนพวกเรากับเพื่อนในวงการอีก 2-3 คนทำละครอ้างอิงจากบทเรื่องของคุณขึ้นมา จะเริ่มฉายคืนนี้ ต้องกลบข่าวแย่ของคุณในช่วงนี้ได้แน่นอนครับ การดูแลพวกคุณเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว พวกคุณชมฉันเกินไปแล้วล่ะค่ะ คุณคิดว่าหมอเป็นเหมือนคุณกันทุกคนหรือครับ นี่เป็นน้ำใจจากพวกเรา อย่าปฏิเสธเลยนะครับ อีกอย่าง ผมเก็บค่าบทแล้ว ในตอนที่ผมทำเรื่องนี้ไม่นึกเลยว่าเรื่องนี้จะฉายตรงกับช่วงเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือพอดี เพราะงั้นคุณไม่ต้องเกรงใจหรอกนะครับ ใช่ครับใช่ครับ พวกเราดีใจมากที่พอได้ช่วยคุณไปด้วย คุณเป็นคนดี คุณไม่ใช่คนเลวร้าย ปะพวกเขาไม่ควรว่าคุณ ถ้าจะบอกว่าไม่ประทับใจก็คงเป็นการโกหก <laughs> นี่เราสะสมแต้มบุญมากี่ชาติกันนะ ถึงได้มาเจอคนไข้ที่เป็นห่วงเราแบบนี้ ขอบคุณพวกคุณมากนะคะ คงทุ่มเทไปไม่น้อยแน่ๆ ถึงได้เลื่อนให้ละครเรื่องนั้นมาฉายช่วงนี้พอดี บางทีอาจจะต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อยเลยด้วย เราไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลย สิ่งที่เราทำได้มีแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ช่วยพวกเขาหายป่วยให้เร็วที่สุด หลังจากละครเรื่องความเมตตาของคุณหมอออกอากาศ คนใกล้ตัวเราต่างก็รู้ว่าบทเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของเรา สวัสดีค่ะหมอฉิน สวัสดีค่ะหมอฉิน เหนื่อยหน่อยนะคะหมอฉิน แม้เราจะเขินจนไม่กล้าดูละครเรื่องนั้น แต่ก็ยังรู้สึกได้ว่าหลังจากที่ละครเรื่องนั้นเริ่มฉาย ความคิดเห็นที่วิพากษ์วิจารณ์เราในสังคมช่วงก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนไป เมื่อก่อนมีแต่คนตั้งคำถามประณาม ตอนนี้กลายเป็นว่ามีแต่คนชม สถานการณ์เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทำเอารู้สึกไม่ชินเลยแฮะ แถมเสี่ยวอานยังคอยชมเราทุกวัน เอาละครแต่ละตอนมาให้เราดู สิ่งที่เปลี่ยนไปพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็คือ คนไข้เริ่มมีคนไข้มาขอให้เราตรวจให้ที่แผนกศัลยกรรมแล้ว ถึงมีผู้ป่วยบางคนจะแกล้งมารักษาเพื่อแอบถ่ายรูปเราตอนทำงานก็เถอะ เฮ้ยปวดหมอง แต่ว่าละครเรื่องนี้ก็ช่วยทำให้ข่าวด้านลบของโรงพยาบาลลดน้อยลง และช่วยประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลหย่าเต๋อได้ดีมากทีเดียว วันเวลาผ่านไปอย่างราบรื่น ตอนแรกที่คิดว่าเรื่องนี้จะจบลงแค่นี้ปรากฏว่า หัวหน้าเรียกฉันมามีอะไรเหรอคะ ไม่ทราบว่าคุณคือหมอฉินใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรเหรอคะ เราได้รับแจ้งมาว่าพบศพชายคนหนึ่งในโกดังเขตชานเมือง และอยากเชิญคุณไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจกับเราค่ะ ศพผู้ชายเกี่ยวอะไรกับฉันเหรอคะ เขาคือคนที่ช่วยคุณไว้ที่สี่แยกทางใต้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เขาเสียชีวิตแล้วเหรอคะ ค่ะ ฉันชื่อเฉิงเจียสวีนะคะ เป็นหมอนิติเวชในสังกัดโรงพยาบาลของพวกคุณ ท่านนี้คือจางหยาง เป็นผู้บังคับตำรวจกองกลางทะเบียนนะคะ ประวัติอาชญากรของเขตเรา คุณเรียกเขาว่าสารวัตรจางก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ รบกวนคุณช่วยบอกลักษณะส่วนสูง น้ำหนัก และสภาพของผู้บาดเจ็บในอุบัติเหตุทางรถยนต์หน่อยได้ไหมคะ ผู้บาดเจ็บเป็นชายวัยกลางคน หน้าเหลี่ยมสูงประมาณ 175 เซนนะคะ น้ำหนักอยู่ระหว่าง 70-75 กิโลค่ะ บาดเจ็บสาหัสที่ท้ายทอย ซี่โครงหัก 3 ซี่ อวัยวะภายในเสียหาย ความรุนแรงของอาการยังต้องรอวินิจฉัย ตามที่คุณบอกมา อาการบาดเจ็บของเขารุนแรงมาก ไม่มีทางที่จะเคลื่อนไหวเองได้เลย และเป็นไปไม่ได้ที่จะหายตัวไปภายใต้สายตาของสาธารณชน เรื่องนี้ฉันก็สงสัยเหมือนกันค่ะ รายงานการผ่าตัดของหมอประจำแผนกฉุกเฉินที่รับผิดชอบเขียนขึ้นตอนนั้น ระบุไว้จริงๆว่าคนคนนั้นถูกส่งมาที่โรงพยาบาล อีกอย่างนี่เป็นรูปที่หมอท่านนั้นส่งมาให้ฉันนะคะ รายงานการผ่าตัดที่อยู่ในรูปเป็นคนละฉบับกับที่อยู่บนฐานข้อมูลตอนนี้ ฉันรู้สึกว่าต้องมีใครแอบเปลี่ยนรายงานการผ่าตัดกับใบรับรองแพทย์ของเขาแน่ๆ เรื่องพวกนี้ที่คุณพูดมีความเป็นไปได้จริงๆ ตำรวจในกองทะเบียนประวัติอาชญากรกับนักอาชญาวิทยาของเราทำได้ แค่หาแฮกเกอร์สักคนมาแฮกเกอร์คอมพิวเตอร์เพื่อนร่วมงานของคุณก็แก้ไขใบรับรองแพทย์ได้แล้วกับรายงานการผ่าตัดได้แล้วนะคะ ส่วนตัวบันทึกที่เขียนด้วยลายมือนั้นแค่ลอกออกมาชุดหนึ่งก็พอ อีกอย่าง ผู้บาดเจ็บคนนั้นก็ไม่ถือว่าหายตัวไปต่อหน้าทุกคนสักทีเดียว เวลาในรูปของคุณก็คือตอน3 ทุ่มกว่า โดยทั่วไปแล้วถ้าถึงเวลาเลิกงานโรงพยาบาลจะเปิดกล้องวงจรปิดบริเวณที่มุมลับสายตาไว้หลายตัว ส่วนหมอกับพยาบาลก็จะเดินตรวจคนไข้เป็นเวลาเหมือนกัน ก็แค่จับทางกฎเกณฑ์พวกนี้ได้ การจะพาตัวคนคนหนึ่งออกมานะไม่ใช่เรื่องยากหรอกค่ะ คุณหมายความว่า เริ่มหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลของพวกคุณก่อนแล้วกัน คุณทราบไหมคะว่าบุคคลในโรงพยาบาลรู้ว่าผู้ป่วยคนนั้นหายตัวไปตอนไหน เรื่องนี้พวกเขายังไม่ได้บอกฉันเลยค่ะ ฉันว่าฉันกับสารวัตรจางถามมาได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันพาคุณไปดูรูปร่างคนคนนั้นที่ห้องผ่าตัด ค่ะ ห้องผ่าตัด เขาคือคนที่คุณช่วยไว้ตอนนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโกดังแถบชานเมืองเป็นคนพบศพเขา เขาถูกคนเอาไปทิ้งที่นั่นเหรอคะ ก่อนที่จะรู้ผล ทุกข้อสันนิษฐานเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ ที่ฉันพาคุณมาด้วยวันนี้ไม่ใช่แค่จะให้คุณช่วยตรวจสอบอาการบาดเจ็บภายนอกของผู้ตายอย่างเดียว แต่มีเรื่องที่ฉันอยากให้คุณช่วยยืนยันหน่อย อะไรเหรอคะ จากเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ พวกเราคิดว่าเขาควรจะปรากฏตัวเร็วกว่านี้ เสียชีวิตเร็วกว่านี้ แบบนี้จะส่งผลเสียกับคุณมากกว่า เขามาเสียชีวิตเอาตอนนี้ไม่ได้ช่วยจุดประเด็นอะไรเลย เป็นการตายเปล่าเสียมากกว่า ถ้าวางแผนมานานแล้ว งานถ้าเขาเสียชีวิตก่อนที่ละครเรื่องความเมตตาของคุณหมอ ที่ถ่ายขึ้นโดยอ้างอิงจากเรื่องราวของคุณเกิดผลลัพธ์ที่ต่างกันออกไปแน่นอน อีกอย่างต่อให้ละครเรื่องนี้เริ่มฉายตามกำหนดเดิมนะคะ ก็อาจจะถูกคู่ภาพพจน์กับชื่อเสียงของคุณไม่ได้ แต่เขามาเสียชีวิตหลังจากที่ละครเรื่องนั้นเริ่มฉาย มันจะต่างออกไป คุณจะบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนที่จะเล่นงานฉันเหรอคะ วิเคราะห์ได้เร็วมาก ไม่เลวเลย พวกเราไปตรวจดูกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลและบริเวณใกล้เคียงแล้วไม่พบเบาะแสอะไร โกดังแถบชานเมืองกับบริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดที่ใช้งานได้เลย ความคืบหน้าเลยช้ามาก แม้แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโกดังยังไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ในเมื่อไม่รู้ว่าเขาเข้าไปตอนไหน แล้วเจ้าหน้าที่รู้ได้ไงว่าเขาอยู่ในโกดังคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาได้กลิ่นเหม็นน่ะ กลิ่นศพเหรอคะ เวลาที่เขาเสียชีวิตคือ 2-3 วันในโกดังนั้นอุณหภูมิต่ำ ความเร็วในการเน่าเปื่อยจะลดลง ไม่มีทางได้กลิ่นเหม็นของศพหรอกค่ะ ที่เขาได้กลิ่นน่าจะเป็นกลิ่นยาบนตัวผู้ตายมากกว่า แต่ตอนที่ฉันกับผู้กองจางไปถึง ผู้ตายไม่มีกลิ่นยาอยู่บนตัวแล้ว เจ้าหน้าที่โกหกเหรอคะ ผู้กองจางสอบปากคำเขาไว้แล้ว ไม่พบร่องรอยการโกหก แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจเรื่องกลิ่นจริงๆ ดูศพกันพอสมควรแล้วพวกเราออกไปกันเถอะค่ะ ค่ะ เอ๊ะ เป็นอะไรไปเหรอคะ รอยช้ำเลือดนี่คะ เกิดจากหลังเขาตายหรือว่ามีอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเหรอคะ ไม่ใช่รอยจ้ำเลือดหรอกปานนะ คนที่ช่วยไว้ไม่มีปานบนหน้านะคะ ตอนนั้นศีรษะเขาได้รับบาดเจ็บรุนแรงฉันสำรวจใบหน้าเขาในระหว่างการปฐมพยาบาล ถ้าบนหน้าเขามีปานที่เห็นชัดขนาดนี้ ไม่มีทางที่ฉันจะจำไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างที่คุณบอกจริงๆ แสดงว่ายังไม่ทราบที่อยู่ของคนที่คุณช่วยชีวิตเอาไว้จริงๆ ถ้าอย่างนั้นทำไมผู้ตายคนนี้ถึงมีอาการบาดเจ็บเหมือนคนที่คุณช่วยไว้กันนะ เราทำงานรับมือกับคนตายมาหลายปี ไม่เคยกลัวเวลาเห็นคนตายเลย แต่มีแค่ครั้งนี้ที่ผู้ตายเกี่ยวข้องกับเรา จุดประสงค์ของคนพวกนั้นคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงได้ใช้การตายของคนที่ดูไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเราใส่ร้ายเรากันล่ะ เฮ้ย คุณอย่าเพิ่งคิดมากเลยค่ะ ฉันพยายามบอกความคืบหน้าของคดีให้คุณรู้มากที่สุด เท่าที่ขอบเขตหน้าที่ของฉันจะทำได้ ที่เหลือคุณจะต้องระวังตัวด้วย อย่างน้อยก่อนที่จะรู้ผลสรุปของคดีนี้ คุณจะไม่ถูกทางตำรวจสอบสวนหรือสอบสวนใดๆทั้งสิ้น รบกวนด้วยนะคะหมอเฉิง เป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วค่ะ สายแล้วคุณกลับไปทำงานเถอะ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรฉันจะรายงานไปอีกทีนะคะ ขอบคุณนะคะ ในที่สุดฉันก็ได้เจอหมอผู้หญิงในวงการแพทย์ที่เหมือนกับฉันสักที เขานิสัยดีกว่าคุณเยอะเลย เหมือนผู้หญิงโรคจิตแบบคุณตรงไหน ฉันก็ไม่ได้โรคจิตใส่คุณนี่คะ ฉันเดาว่าเป็นเธอตั้งแต่ตอนที่คุณปู่โม่บอกว่ามีหมอผู้หญิงคนหนึ่งซื้อโครงกระดูกของน้องชายฉันไปแล้ว อะไรกัน ของที่ให้ไปแล้วคุณอยากจะเอาคืนเหรอ ฮะ โอ๊ยคุยกับคุณไม่รู้เรื่องแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวนะ ผู้ชายที่รับบาดเจ็บหายไปอยู่ไหนแล้วล่ะ หลังเกิดเรื่องทุกคนก็เพ่งเล็งความสนใจมาที่เรากับใบรับรองแพทย์ และรายงานการผ่าตัดที่ถูกปลอมแปลง ไม่มีใครสนใจคนที่ควรถูกสนใจเลย เรามั่นใจว่าคนคนนั้นบาดเจ็บจริงๆ แต่เขาหายตัวไปใต้สายตาของคนอื่นได้ยังไงกัน ตอนนี้สังคมกำลังต่อว่าเรา ถ้าเราอยากขอดูกล้องวงจรปิดที่สี่แยกกับโรงพยาบาลในวันนั้น คงเป็นไปไม่ได้ ซ้ำยังยิ่งเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น ทำให้เรื่องลุกลามเกินกว่าขอบเขตที่เราจะรับมือได้ บางทีวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้คือรอดูผลการสืบสวนจากเฉิงเจียงเสวียแล้วล่ะ ช่างเถอะ เฮ้ย เลิกคิดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต้องเตือนพ่อกับแม่ระวังตัวหน่อย วันต่อมา ก๊อกก๊อก เชิญเข้ามาครับ อ้าว เธอเองเหรอ หมาฉันมีธุระอะไรล่ะ ฉันจะเริ่มรับคนไข้ใหม่แล้วค่ะ หัวหน้ามีคำแนะนำอะไรไหมคะ ทำไมอยู่ๆเธอถึงอยากทำงานได้เหรอเนี่ย อะไรคืออยู่ๆก็อยากทำงานคะ เรื่องนี้เกี่ยวกับอนาคตในหน้าที่การงานของฉันเลยนะคะ ฉันใส่ใจอยู่ตลอดค่ะ เธอจะทำยังไงล่ะ พยายามสร้างภาพพจน์ที่ดีให้กับตัวเองค่ะ เธอไปมีภาพพจน์ที่ดีกับเขาตอนไหนฮะ อย่าพูดจาทำร้ายจิตใจกันได้ไหมคะ พูดตามตรงนะ ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลย แต่พอดูเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แล้ว ถ้าฉันยังเอาแต่ใจไม่สนใจใครแบบนี้ คงไม่เป็นผลดีกับฉันเท่าไหร่ ยังไงฉันก็ไม่ใช่พวกที่ปล่อยให้ใครมารังแกได้ตามใจชอบอยู่แล้ว เข้าใจแล้ว ฉันจะไปปรึกษาผอ.ดูว่าจะใช้วิธีไหนมาลดผลกระทบของสองเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับเธอได้บ้าง ขอบคุณค่ะหัวหน้า แต่อยากขอบคุณก็ขอเรื่องให้มันน้อยๆหน่อย ออกไปได้แล้ว ไปแล้วค่ะ พูดตามตรงจากสถานการณ์ปัจจุบันเราตกเป็นรอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้เกี่ยวข้องกับเรามาก ถึงจะไม่ได้พุ่งเป้ามาที่เราตรงๆ แต่ก็ดูตั้งใจทำให้เราตกที่นั่งลำบาก รู้สึกเหมือนคนคนนั้นกำลังจะทดสอบเรา แต่ไม่ได้คิดจะเปิดศึกกับเราจริงๆ ลองคิดดูดีๆแล้ว ถ้าอีกฝ่ายคิดจะเล่นงานเราถึงตายก็ทำได้ แต่พวกเขากลับไม่ทำ นี่เป็นเหตุผลที่เรายังไม่ลงมือทำอะไร ช่วงนี้เพื่อแก้ไขสถานการณ์ แต่เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้ว เราจะยืนอยู่ที่เดิม รอให้คนคนนั้นตั้งตัวได้ และกลับมาเล่นงานเราไม่ได้ เลิกคิดเรื่องนั้นก่อนแล้วกัน เย็นนี้นัดเสี่ยวอานกับรั่วเหวยมากินข้าวที่บ้านดีกว่า ตอนเย็น มาถึงกันแล้วเหรอครับคุณนาย รบกวนลุงเฉินกับป้าหลิวด้วยนะคะ เป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้วครับ คุณหยางคุณอานเชิญเข้ามาเลยครับ คฤหาสน์ของประธานเหนือของฉันใหญ่จังเลย คุณลุงพ่อบ้าน ว้าว เพื่อคุณชายน้อยกับคุณนายได้อยู่สบาย คุณชายได้ตั้งใจสร้างที่นี่ไว้กว้างขึ้นนะครับ ถ้าคุณอานชอบแวะมาเที่ยวบ่อยๆได้นะครับ หรือจะมาพักชั่วคราวก็ได้ เฮ้ฉันดูก็พอแล้วล่ะค่ะ ไม่รบกวนชีวิตอันแสนสุขของพี่ฉินกับประธานเหอะหรอกค่ะ ทีนี้ได้มีชีวิตอย่างที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝันละ ในฐานะเพื่อนเราควรจะดีใจกับเธอสิ แต่ทำไมพอกลับมามองตัวเองที่ทั้งจนและไม่มีอะไรเลย ถ้าบอกว่าไม่อิจฉาเลยก็คงเป็นการโกหก รั่วเว่ยเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าหรอก ฉันเพิ่งมาครั้งแรกเลยตื่นเต้นนิดหน่อยนะ เฉียวหยานมีเพื่อนนิสัยดีๆหลายคนเลยนะ ไว้มีโอกาสพวกเรามาทำความรู้จักกันไว้ ถ้ามีผู้ชายที่มีความรับผิดชอบและช่วยแก้ไขปัญหาของเธอและครอบครัวได้ คงดีกว่าให้เธอแก้ปัญหาเองเยอะเลย อีเย่ขอบคุณนะที่เธอใส่ใจฉันขนาดนี้ เข้าไปกันเถอะเฉียวยานกับตัวเล็กใกล้กลับมากันแล้ว ห้องรับแขก พี่หยุนซานพี่ว่าประธานเหนือของฉันกับคุณโม่ใครดีกว่ากันคะ จะเทียบยังไงดีล่ะ คนหนึ่งเป็นพี่รอง อีกคนก็เป็นสามี ฉันเทียบไม่ได้หรอก อ้ายพี่หยุนซานฉันอิจฉาพี่จริงๆ นี่รบกวนเธอจะคิดสักนิดนะพี่หยุนซานของเธอกำลังตั้งท้องอยู่นะอย่าทำอะไรไม่คิดล่ะ พี่หยุนซานขอโทษนะคะฉันลืมไป ไม่เป็นไรหรอกฉันชอบนิสัยเธอมากเลยนะ ฉันก็ชอบพี่เหมือนกันค่ะพี่ดูสวยแล้วก็ยังเป็นกันเองอีกด้วย เธอชมฉันขนาดนี้คุ้มค่ากับที่ฉันให้ป้าหลิวเตรียมของหวานกับมื้อเย็นไว้ตั้งแต่รู้ว่าพวกเธอจะมาแล้วล่ะ งั้นถ้าฉันชมอีกพี่จะยอมให้ฉันมากินข้าวทุกวันเลยไหมคะพี่หยุนซาน ได้สิ ฝันไปเถอะฉันยังไม่อนุญาตเลยนะ พี่ฉินไม่รักฉันแล้วหรอ ไม่รักนานแล้วย่ะ เธอเพิ่งจะมารู้ตัวตอนนี้สายไปแล้วนะ เอ๊ะจริงสิ นี่อย่างรั่วไหวเพื่อนสนิทฉันเป็นหมอสูตินรีเวชว่าจะแนะนำให้พวกเธอรู้จักกันนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักทีสวัสดีค่ะคุณเหอ สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนคุยกันไปนะเดี๋ยวฉันพาเสี่ยวอานไปดูในครัวหน่อย รั่วเหวยไม่ใช่คนเก็บตัวหยุนซางก็ชวนคุยเก่งคงไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ห้องครัว ป้าหลิวเย็นนี้เนี่ยกันหน่อยนะคะว่าแต่ทำอาหารเยอะแยะขนาดนี้พวกเราจะกินกันหมดไหมเนี่ย หมดสิคะเดี๋ยวคุณชายพาเพื่อนมาด้วยอีกคนป้าเลยเตรียมไว้พวกคุณเยอะหน่อยคุณนายคะคุณกับคุณอานที่บอกไปเถอะค่ะในห้องครัวมีแต่ควันกับกลิ่นน้ำมัน พี่ชินชีวิตประจำวันของพี่เหมือนในละครเลยนะคะ เหมือนในละครที่ไหนกันก็เหมือนแต่ก่อนนั่นแหละ ไม่อยากฟังที่พี่พูดแล้วพี่ไม่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับฉันพี่ไม่เข้าใจหรอก ยังอยากกินอยู่ไหม พี่แกล้งฉันโอ้โอกินข้าวก่อนแล้วก็อิจฉาต่อนะจ๊ะฉันก็อิจฉาพวกเศรษฐีอยู่ทุกวันเหมือนกัน <laughs> ขอแนะนำรู้จักนี่ขงซิวจิงเพื่อนสนิทผม สวัสดีครับทุกคน ว้าวหนุ่มหล่อ อยากเข้ามามองใกล้ๆหน่อยไหม เอ๊ะ ฉันอยากมองมากๆค่ะแต่กลัวว่าถ้ามองต่อไปจะโดนหาบ้าผู้ชายเอา พูดอย่างกับตอนนี้ไม่ใช่แน่ <laughs> ทุกคนมากินข้าวกันเถอะ ผมนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ ได้ค่ะได้ ถึงเราอยากจะเป็นจุดสนใจของทุกคน แล้วก็ทำให้คนอื่นยิ้มง่ายๆแบบเสี่ยวอาน แต่เราไม่ได้ดึงดูดผู้คนเก่งขนาดนั้น เพื่อนของเหอเฉียวหยานต้องรวยมากแน่ๆ เราเคยคิดอิจฉาชินีเย่อยู่พักหนึ่งที่เธอได้แต่งงานกับเหอเฉียวหยาน แล้วก็หวังว่าสักวันเราจะได้เจอผู้ชายแบบนี้บ้าง หลายปีมานี้เราทำเพื่อคนในครอบครัวมากพอแล้ว ถึงคราวที่เราต้องทำเพื่ออนาคตของตัวเองบ้างแล้วล่ะ ชีวิตตอนนี้ยังไม่ได้ดีไม่เป็นไร เราจะไม่ขโมยหรือแย่งของของใครทั้งนั้น จะตั้งใจทำงาน ตั้งใจใช้ชีวิต สักวันจะต้องมีชีวิตที่มีความสุขแน่นอน <laughs> กรืด เออ อืม <laughs> พี่ร้อง พี่ตกกระป๋องแล้วนะเนี่ย ตัวเล็กมีแค่พี่สะใภ้อยู่ในสายตาคนเดียว <laughs> แค่สอนให้ก็รู้จักวิธีจีบสาวแต่เนิ่นๆ อนาคตจะได้ขายออก ฮะ